ครับผมสวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับทางช่อง YouTube บ้านไร่ใบตองผมนะครับ ก็จะ พาทุกท่านนะครับมาชมนะครับทุเรียนของสวนผมเองนะครับ อยู่ที่ตำบลห้วยสแกอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ก็เป็นทุเรียนต่างพื้นที่ต่างถิ่นนะครับ อีกที่หนึ่งนะครับที่ทดลองปลูกนะครับ ซึ่งผมเองก็ปลูกมาหลายรอบหลายหนละนะครับ ก็ส่วนมากก็จะตายหมดนะครับ เพิ่งจะมีชุดนี้นะครับที่รอดนะครับ ชุดนี้เพิ่งจะรอดก็เพิ่งจะได้ทำระบบน้ำนะครับ ก็เป็นแบบหัว สปริงเกอร์นะครับ ด้านล่างที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับ ตรงนี้ทุเรียนชุดนี้นะครับเพิ่งปลูกได้ประมาณ ปีแปดเดือนนะครับ ยังไม่ครบสองปีนะครับ จะครบสองปีก็ประมาณเดือน พฤศจิกาธันวานะครับผม ก็ตัวนี้ก็ ถือว่า เจริญเติบโต ดีอยู่นะครับผมก็เป็นทุเรียนต่างพื้นที่ต่างถิ่นอีกอีกอีกที่หนึ่งนะครับ ที่ทดลองปลูกที่เพชรบูรณ์นะครับ ซึ่งก็มีหลาย ๆ ที่นะครับที่ปลูกประสบผลสำเร็จในจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ก็ส่วนมากก็จะเป็นที่ที่อยู่บริเวณด้านท้ายเขื่อน หรือตามร่องเขาที่เขามีความชื้นสัมผัสสูงพอสมควรนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับของผมก็เพิ่งจะรอดนะครับเป็นชุดแรกนะครับ ก็สำหรับ วิธีการดูแลของผมนะครับ ก็จะมีการให้ปุ๋ยนะครับสูตรหกสามสามแล้วก็จะมีฉีดเรื่อง ดูแลแมลงแล้วก็มีฮอร์โมนบ้างนะครับ ซึ่งวันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับฮอร์โมนตัวนี้นะครับที่ผมได้ทำเองเนี่ยนะครับ เห็นไหมฮอร์โมนตัวนี้เนี่ยผมหมักจาก มูลค้างคาวนะครับ ผมไปเก็บมูลค้างคาวบริเวณแถวบ้านมา พอดีมีค้างคาวที่เขาอยู่บริเวณบนต้นตาลที่เขาขี้ลงมานะครับ กองอยู่ด้านล่างแล้วก็กวาดมาแล้วเราก็เอามาหมักผมเอามาหมักนะครับ ผสมกับผลไม้นะครับ ก็พวกสับปะรดพวก ผลไม้มะละกอสุกอะไรที่เรามีอยู่ในสวนเรานะครับ หมักตัวนี้ผมหมักประมาณสองปีเกือบสามปีแล้วนะครับ ก็ได้น้ำที่ที่ไม่มีกลิ่นแล้วนะครับ ชุดนี้เป็นน้ำที่ไม่มีกลิ่นละการย่อยสลายสมบูรณ์ดีแล้วนะครับ ตัวนี้ดูนะครับยอดที่ผมนำมาฉีด ตัวนี้ผมฉีดได้ได้ได้สองรอบเองนะครับเนี่ยก็ยอดพุ่งแล้วนะครับ ผมใช้ฮอร์โมนที่ผมหมักเองเนี่ยมาฉีด สองรอบนะครับ ยอดยอดยอดพุ่งดีเลยนะครับ ตรงนี้ นะครับ ก็แมลงโรคอะไรเราก็มียาฆ่าแมลง ยาฆ่าเชื้อราผสมไปในการฉีดนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าเรื่องการใช้ฮอร์โมนตัวนี้ผมใช้ฮอร์โมนที่ผมหมักเองนะครับ เป็นฮอร์โมนที่ ทำเองจากมูลค้างคาวนะครับ ตัวนี้นะครับเนี่ย นะครับ ถ้าท่านใดสนใจนะครับ อยากจะแบ่งไปลองทดลองใช้ดูผมผมมีแบ่งจำหน่ายนะครับ ไปทดลองเนี่ยขวดขนาดนี้นะครับ ผม ขนาดเนี้ยหนึ่งร้อยบาทนะครับ ผมส่งไปให้ทดลองใช้ดูได้นะครับเผื่อที่ท่านใดสนใจนะครับนี่เห็นไหมครับการยอดแตกยอดดีเลยนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูต้นอื่นๆอีกนะครับ ในในในพื้นที่นะครับ มีอีกหลายต้นนะครับ ครับนี่ก็เป็นอีกต้นหนึ่งนะครับที่ที่ ปลูกไว้นะครับ ก็ปลูกรุ่นราวคราวเดียวกันนะครับ ตรงนี้ก็ กำลังแตกยอดเหมือนกันนะครับเนี่ย นะครับ นะครับ ยอดกำลังกำลังจะเดินเลยนะครับผม ตรงนี้ก็อีกต้นหนึ่งนะครับ ลักษณะ ผมปลูกไว้ ริมร่องร่องท้องร่องนะครับผม ครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งต้นนะครับต้นนี้ สูงนะครับเนี่ยสูงท่วมหัวผมแล้วนะครับ ผมสูง ร้อยแปดสิบต้นนี้สูงเกินแล้วนะครับอยู่ยอดนะครับ พุ่งดีมากเลยนะครับเนี่ย ลักษณะการแตกยอดนะครับ ยอดอ่อนนะครับ ดีมากเลยนะครับเนี่ย นะครับ ใบก็เขียวนะครับ เป็นมันเงานะครับ ลักษณะที่ฮอร์โมนที่ผมฉีดไปนะครับ นี่ผมฉีดไป ที่ฮอร์โมนที่ผมใช้เนี่ย ประมาณสองรอบแล้วนะครับ สองสามรอบแล้วนะครับ ก็ระยะเวลาการฉีดของผมก็ประมาณสิบห้าวันนะครับ สิบห้าถึงยี่สิบ วันต่อครั้งนะครับ ก็นี้ลองทดลองมามามาฉีดดูนะครับ ซึ่งฮอร์โมนอื่นๆที่ผมทดลองมาเนี่ย ยอดยอดไม่แตกไม่พุ่งไม่เดินแบบนี้นะครับ แต่ทดลองของตัวเองที่ทำเนี่ยลองสังเกตดูยอดพุ่งยอดเดินดีมากนะครับผม อันนี้เป็นต้นที่เพาะเมล็ดนะครับ เอาไว้เสริมนะครับ เสริมรากด้านข้างนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นอีกต้นหนึ่งที่ที่งอกงามดีมากๆนะครับ การเจริญเติบโตดีมากๆเลยนะครับเนี่ย ให้ทุกท่านดูเห็นภาพมุมกว้างนะครับ ตัวนี้เห็นไหมครับ ของเขาอยู่ในสภาพพื้นที่แวดล้อมที่ที่ เขาชอบด้วยแหละครับ ประมาณที่ อยู่ในพื้นที่ที่ใกล้น้ำนะครับ มีความชุ่มชื้นนะครับของน้ำดีแล้วก็ โคลนนะครับไม่ไม่แช่น้ำน้ำไม่ท่วมไม่ขังนะครับ แต่ว่าก็มีบ้างนะครับ น้ำป่ามาแล้วก็หายไปนะครับ ซึ่งเป็นที่เพชรบูรณ์เนี่ยเป็นพื้นที่ที่น้ำผ่าน ส่วนผมเป็นน้ำผ่านนะครับ น้ำป่ามาแล้วก็แห้งไปนะครับ ไม่ได้ขังแช่นานนะครับเนี่ยเห็นสังเกตท่านเห็นไหมครับว่าอัตราการแตกยอดดีมากๆนะครับ ครับก็ยังไงก็ฝากติดตามนะครับ ช่อง YouTube บ้านไร่ใบตองผมนะครับ ถ้ามี สนใจนะครับฮอร์โมนอยากทดลองใช้นะครับ ก็ติดต่อมาได้นะครับ ที่ช่องทางก็คือเฟซ บ้านไร่ใบตองเกษตรอินทรีย์ หรือว่าเบอร์โทรก็คือ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เจ็ด หก หนึ่ง เก้า แปด ศูนย์ นะครับ ที่ทุเรียนเพชรบูรณ์บ้านเรานะครับผมก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ